สำรวจเส้นทางน้ำท่วมนะครับ เพนียดของช้างนะครับ อุทยานเพนียดนะครับ ก็มาถึงตรงเพนียดนะครับ นี่นะครับ ก่อนจะถึงในส่วนของสวนพริกนะครับ เส้น เส้นนี้ก็เป็นเส้นวัดแม่นานปื้มนะครับ วัดเจดีย์แดงนะครับ แล้วก็เพนียดช้างนะครับ เพนียดของช้างนะครับ อุทยานเพนียดนะครับ ก็เลยมานะครับ เส้นวัดป้อมรามันนะครับ ออกวัดป้อมรามันออกวัดคุดได้นะครับ ตรงสวนพิษนะครับ สวนพริกรีสอร์ทนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำข้ามถนนแล้วนะครับ สถานการณ์น้ำนะครับ วันนี้นะครับ อยุธยา วิกฤตหลายจุดนะครับ ขับรถสัญจรด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ ที่ติดถนนนะครับ ก็หนักหนาสาหัสสากันนะครับ ใช้รถใช้ลานะครับกับถนนนะครับ ก็วิ่งเบาเท่าที่จะเบาได้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ สวนพริกรีสอร์ทนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกก็จะเป็นต้นชวมชมนะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายนะครับ ที่โด่งดังที่สุดนะครับ อยู่ตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับ สถานการณ์น้ำนะครับ หน้าสวนพริกนะครับ ชวนชมที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สถานการณ์นะครับ ขับรถก็ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็เบาได้เบานะครับ เพราะว่าคลื่นน้ำนะครับ ก็จะไปซัดในส่วนของ เดี๋ยวจะไปซ้ำเติมนะครับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ นี่นะครับ ถังน้ำคงน้ำแข็งอะไรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำแข็งก็ต้องเอาพาเลทมาวางแล้วนะครับ ก็จอดได้ก็จอดนะครับ ขับรถก็เห็นไหมครับ ถ้าขับรถด้วยความแรงก็คลื่นก็จะซัดนะครับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ซ้ำเติมนะครับ ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใจเขาใจเล่านะครับ เส้นนะครับ สวนพริกรีสอร์ทนะครับ ตัดออกไปวัดป้อมรามันวัดคุดนะครับ จะอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็สัญจรด้วยความระมัดระวังนะครับ